เช้าวันเสาร์ครับ มื้อนี้วันที่ 12 ตุลาคมครับ เช้านี้อรุณสวัสดิ์ยามมื้อเช้าครับ เลาะตลาดเช้าๆ บ้านนาเจริญครับ อาหารการกินบ้านเฮาครับ มีของอยากของกินหลายครับ บรรยากาศยามเช้าๆ ครับ ช่วงวันเสาร์ เป็นครั้งแรกที่ผมมีโอกาสได้มาย่างตลาดบ้านนาเจริญนะครับ หลายๆ ท่านก็มีโอกาสมาเก็บบรรยากาศนะครับ ธุรกิจสีเขียว บักถั่ว บักแตงมีครับ ถุงบ่แพงดอกครับ 20 บาทนะครับ มีขิงอ่อนแหน่ มีบักพริก มีปลาด้วยครับทางนี้ โอ้ย ปลาโจกอีแม่ลาวคือตัวใหญ่แท้ ปลาเอือบก็เอือบให้อย่างดี เดี๋ยวทางพี้ก่อนครับ ปลาตองน้อยก็มีบ่อีแม่ กองเท่าใดล่ะครับนั่น กองละ 50 บาท ปลาหยังตัวน้อยๆ กองน้อยๆ ให้แม่ ครับ
ปลาอีเก้ง ปลาขาวหลายแบบ
อีแม่คือไปหามาแต่เช้าแท้ครับ บ่ครับ เดี๋ยวย่างมาทางพี้ก่อนเด้อ ครึกครื้นเด้อครับ บ่แพ้กับตลาดลานดอกจาน แต่ว่าผมว่าหลายกว่าลานดอกจานอยู่ดอก เพราะว่ามันเป็นตลาดยามมื้อเช้านะครับ ผักชีก็มี บัวมัดหนึ่ง ตะเว็นกำลังแย่ก้นแม่ค้า บักแตง บักกล้วยครับ มีส้มผักเสี้ยนครับ บักขามอ่อนก็มีบ่อีแม่
จ้า
บักขามอ่อน ส้มผักเสี้ยน บักกล้วย บักแตงมีเนาะแม่ โอ้ ธุรกิจสีเขียวอีแม่ พอได้ขายอยู่บ่แม่แต่ละมื้อ วันเสาร์ พอได้ขายเนาะ
จ้า ของบ้านเฮา
ของบ้านเฮา ปลอดสารพิษ โอ้ บักขามอ่อนนี่ เคยเห็นกะปูน้อยเด้อครับ บักขามอ่อนแบบนี้ ผักขะแยง อีแม่บ่มีกะปูน้อยมาขายบ่ ซาแต่เก่ามันสิคู่กันนะ ครับ กะปูน้อยกับบักขามนี่ตำใส่กันนี่ โอ้ เข้าท่าเลยเด้อครับ อีแม่ แดดส่องตาเห็นหุงอยู่บ่ โอ้ แดดส่องตาอีแม่ผมครับ โอ้ ลาวขายหลายอย่างเด้อครับ บักกล้วยลาวเป็นตาแซ่บเด้ โอ้ครับ จักโมงเฮาเลิกแม่ตลาดเฮา สวยๆ จักหน่อยเนาะ ตอนนี้กำลังครึกครื้นครับ โอ้ย คนกำลังกางร่มกันแดดครับ ปลาเอือบมีครับ กบหงายท้องครับ <laughs> กบกะหงายท้อง ปลาเอือบ โอ้ย ปลาแล้วก็โตใหญ่เด้ปลานี่ เดี๋ยวเด้อครับ ปลาตี้ปลาโจกใหญ่เด้อครับนี่ ปลาแม่น้ำโขงเลยเด้อครับ พ่อ ปลาหยังคือตัวใหญ่ๆ นี่ครับ คืออันนี้ ปลาขาวบ่ครับ โอ้ เขาเจ้าไป ปลาแม่น้ำโขง ผู้ใดคือไปหามาแต่เช้าๆ แต่ปลา แม่ค้างามขายปิ้งหมูครับ แล้วยิ้มหวานอยู่เด้ <laughs> บ่เคยพ้อลาวจักเทื่อ ลูกสาวบ่ครับ โอ้ ดังลาวคือดาราเด้อครับ เบิ่งดังลาวคมๆ เด้ อย่าไปใกล้เด้ เพราะดังลาวคมแฮงนะ